สวัสดีครับตั๊ก TK นะครับ วันนี้ลองรีวิวจะพามารีวิว Honda City 1.0 Turbo RS ครับ ปี 2020 สีแดงครับ ลองดูรอบๆครับ กระจังหน้าแบบนี้นะครับ ไฟเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ กันชนล้อจะเป็นลายนี้หมดเลยนะครับ ไม่ได้แต่งนะครับ อันนี้คือเดิมจากโรงงานมานะครับ keyless ครับ ข้างในมี push start เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายครับ ให้ดูก่อนรูน็อตพวกนี้ทุกอย่างเดิมหมดฝาอะไรไม่เคยพ่นซีลอะไรทุกอย่างเดิมหมดครับ ท้ายกว้างครับ วางของได้เยอะ นี่คือตัว 4 ประตูนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ดูในห้องโดยสารครับ เบาะคนขับคนนั่งเป็นปรับมือนะครับ เป็นดำด้ายแดงนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับพวงมาลัย multi แล้ว paddle shift แล้ว ไมล์ 40,000 กิโล จอกลางแล้ว กล้องหลังแล้ว เดี๋ยวดูด้านท้ายครับ เบาะสวยทุกอย่างสวยหมดเลยครับ คือรถมันใหม่อะครับ มันวิ่งแค่ 40,000 กิโล เดี๋ยวผมให้ดูในห้องเครื่องนะครับเครื่องเดิม 1,000 ซีซีเทอร์โบครับ โรงงานนะครับ ไม่เคยแฟดกล่อง remap อะไรพวกนี้เดิมหมดเลยครับ แล้วก็คานหน้าซับในอะไรพวกนี้เดิมครับ คือรถมันเดิมอ่ะ ฝาเฝออะไรไม่มีพ่นนะครับ ด้วยความที่ว่ามันใหม่ มันก็เลยไม่ต้องดูอะไรเยอะครับ ตัวนี้ปี 2020 สีแดง RS นะครับ ราคาอยู่ที่ 429,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มยอดนะครับ สนใจติดต่อ 0812525255 ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ